Aşkım bugün deniz girecek misin?
Melisa'yı yüzdürmek istiyorum, evet. Yemek.
ดูต้นสนนะคะปลูกเป็นแนวเดียวกันแบบสวยมากทุกคน แฮปปี้นะนางก็จะเต้นนะอ้าวอ้าวอ้าว Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เข้าสู่กับวันที่2กับการตั้งแคมป์นะคะตอนนี้ก็ตื่นมานะคะล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยนะคะเก็บแคมป์เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับที่นอนนะเมื่อวานเราน่าจะไม่ได้ดู บรรยากาศในแคมป์เท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้ยาเรนไปถ่ายให้ดูนะคะก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นแคมป์ของยาเรนนะคะด้านหน้าก็จะเป็นของเล่นเมลิซ่านะคะ นี่นะคะก็จะแบบว่าเป็นด้านหน้าแคมป์นะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นซิปนะคะที่เราสามารถเปิดนะคะทุกคนนี่เปิดออกมาได้แบบนี้นะคะเปิดแล้วก็เข้าไปด้านในอันนี้ก็จะเป็นที่นอนเล็กๆของเรานะคะนี่ค่ะนี่นะคะพ่อแม่ลูกนะคะนี่ผ้าห่มฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าต่างๆกระเป๋านะคะ ต้องปิดไว้นะคะเดี๋ยวแบบว่าพวกแมลงหรือว่ายุงมันมานะคะเมื่อคืนนี่แบบยุงค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะประมาณนี้นะ เต็นท์ค่อนข้างใหญ่นะคะนี่ ช่วงเช้าๆคนก็ยังจะไม่ตื่นกันเท่าไหร่นะคะเมื่อเช้ายาเลนกับลูกตื่นค่อนข้างเช้านะคะเมลิซ่าได้ตื่นประมาณ6 โมงเช้าได้ยาเลนก็ตื่นประมาณ6:30นะคะ นู่นคุณพ่อคุณลูกนะคะ <laughs> เมซ่าเขาอยากไปเที่ยวเล่นดูจักรยานตามภาษาเด็กวันนี้รู้สึกว่าอากาศจะค่อนข้างดีเราน่าจะพาเมซ่าเล่นน้ำได้นะคะทุกคน โอเค ฝั่งนู้นเป็นคุณอากับคุณแม่นะคะเดี๋ยวจะเตรียมอาหารเช้ากันนะทุกคนเมื่อคืนก็แบบนอนหลับสบายเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบแคมปิ้งน่าจะไม่ใช่แนวนะสำหรับยาเรนก็แบบสบายๆนะคะนอนได้ทุกที่ค่ะขอแค่แบบว่าไม่สกปรกอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วนะคะนอนได้นะเดี๋ยวไปดูคุณพ่อคุณลูกกันนะคะว่าเขาทำอะไรกัน Kocacığım, merhaba. <laughs>
Good morning.
Good morning.
How are you today?
Çok güzel.
Everything's alright, right?
Evet.
Good, very good.
Nasıl uyudu akşam? Rahat mısın?
Ben çok rahat uyudum yarın. Ben zaten seviyorum bu sert zemini, biliyorsun.
Ben de.
Çok sağlıklı.
Çok rahat. Hem de burada çok güvenlik ya. Hiç öyle korkmuyor.
Evet, evet.
Her şey çok güzel.
Burada akşam askerler bile geldi, arabayla geçtiler buradan askerler.
Öyle mi? Ben erken uyudu ya.
Tabii biz gördük havayla.
Ha, çok güzel.
Aşkım bugün deniz gidecek misin?
Melisa'yı yüzdürmek istiyorum evet yemekten sonra. Gel.
Meysa çok bekliyor.
Yemekten bir saat sonra, yemekten sonra tehlikeli. Yemekten biraz bekleyeceğiz ondan sonra.
Aynen. Acıktın mı canım?
Yok çok acıkmadım ya.
Bugün ben ne yapacağım? Somtam.
Oh my god.
<laughs> เดี๋ยววันนี้ยาเรนจะไปทำตำแตงนะคะ ทุกคน ไม่มีมะละกอนะคะ ก็ตำแตงไปได้แล้วก็อาจจะแบบ ลวกเส้นมาม่าอะไรแบบนี้นะคะ อยากกินอะไรแซ่บๆหน่อยนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเรากลับเต็นท์ไปเตรียมอาหารเช้ากับพวกแม่ๆดีกว่านะคะ ตอนนี้ได้เวลาอาหารเช้านะคะยา เรนว่า จะตำแตงแต่ว่าไม่ได้ตำนะคะ
Dur alacağım, onu çekeceğim alacağım. Öyle dursun.
เพราะว่าไม่มีเวลาแล้วนะเมซ่าหิวข้าวนะคะนี่ก็จะเป็น ผัดซอสซีสนะค
Şu ekmeği gelirken Vakfıkebir'den almıştık.
ะ นี่ค่ะเป็นสลัดนะคะนี่โบเร
Şöyle yola çıkıyoruz.
กนะคะ
Benim bir karışımdan
ชีสต่างๆมะกอก
çok çok daha büyük.
ดองนะคะ
Bundan ne tost olur.
ตอนนี้เมลิซ่าหิวนะคะ
Efsane patates kavurması.
นี่ผัดมันฝรั่งของเรานะคะ
Böyle Yaren kendi vlog kanalı için çekimler.
นี่อ่ะ Cengiz Bey sen de çekiyorsun.
Evet Yaren Hanım merhabalar.
<laughs>
Eline sağlık, bayağı bir katkın oldu bu sabah kahvaltıya.
Merhaba. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Kızım.
ยาเรนกับแม่ย่าช่วยกันทำนะคะ ไปค่ะไปทานอาหารกัน
Ürün diyeceğim ama siz yine de gelmeyin.
ค่ะ ตอนนี้เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ยาเรนก็ไปล้างถ้วยล้างชามมาแล้วนะคะนี่กำลังเช็ดทำความสะอาดให้มันแห้งอยู่นะคะ เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็จะเอาใส่ถุงเก็บไว้นะคะ <laughs> เมซ่าก็กำลังเล่นทรายอยู่นะคะ กับย่านะคะ อาเพิ่งมาเติมชาให้ย่านะคะ เดี๋ยวอีกสักพักคุณพ่อเขาน่าจะพาไปเล่นน้ำนะคะ นี่ เช็ดนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเป็นถ้วยชามที่แบบสามีซื้อมาจากร้านบิมนะคะ มันเป็นแบบเหมือนพลาสติกอะทุกคน แก้วน้ำแบบเนี้ย สะดวกนะคะ ทุกคนเนี่ยสะดวกสบายนะคะสำหรับไปปิกนิกหรือแบบไปพักที่ไหนแบบเนี้ยมันเบาด้วยนะคะ มันไม่หนักนะ พกง่ายนะคะ แบบเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในของป่าสนนะคะ ที่ตรงติดทะเลนะคะ อีกฝั่งด้านหนึ่งนะ นี่ มีคนแบบว่ามาปิกนิกกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนู้นเลยก็จะเป็นห้องน้ำของฝั่งทางนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะมีอยู่ทุกโซนนะคะทุกคน ดูต้นสนนะคะปลูกเป็นแนวเดียวกันแบบสวยมากทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินไปจ่ายค่า ตั้งแคมป์รายวันอยู่นะคะ นี่ นู่นคุณสามี นางก็ยืนรอระยาเรนอยู่นะคะทุกคน เด็กๆที่มาก็จะสนุกสนานกันนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่เล่นเยอะเลยนะคะ มี park สำหรับเด็กด้วยนะ นี่นะคะเราก็จะกลับมาทางด้านเข้าเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เหมือนที่คลิปแรกนะคะ วันแรกที่ยาเรนถ่ายไปนะคะ เราก็จะมาจ่ายของวันที่2นะนี่คุณสามีนะคะกำลังจ่ายตังค์อยู่นะคะ <laughs> นี่ บรรยากาศดีจังเลย เห็นเขาบอกว่าช่วงสุดสัปดาห์นะคนจะค่อนข้างเยอะมากนะคะ วันที่ยาเรนมาวันแรกก็คือวันพุธนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นวันพฤหัส คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะ คนจะเริ่มเยอะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะค่อนข้างดีหน่อย เรามาวันที่ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะถ้าคนเยอะมากมันก็แบบค่อนข้างเสียงดังมากๆนะ ที่นี่ก็จะมีพื้นที่สำหรับให้ทำละหมาดได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะอาบน้ำละหมาดได้ด้วยนะ ตรงนี้เลยค่ะทำอัปเดตได้นะคะ ดีมากเลย คนไปชมบรรยากาศกันพ่อกับลูกเขาเล่นอยู่ที่ทรายนะคะ <laughs> อันนี้แม่ย่ากับอานะคะอานอนนะคะ ชมวิวนะคะ เสียงคลื่นได้ยินไหมทุกคน <laughs> คนยังไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ ฝั่งทางเนี้ย สังเกตสีทรายไหมคะทรายมันจะไม่สีขาวนะทุกคนจะออกไปสีคล้ำๆนะคะ สีออกแบบเทาๆไปทางสีดำอะทุกคน เดี๋ยว <laughs> เมลิซ่า โอ้โห เมลิซ่า happy มาก เดี๋ยว <laughs> เก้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  เมลิซ่า เมลิซ่านะคะ เปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วอ้าวหอ้าวหอ้าวห นาง happy นะคะนางก็จะเต้นนะอ้าวอ้าวอ้าว มุดลมุดลมากมากมาก โอ้ย happy มากนะคะมีความสุขมากนะโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนางจะไปลงเล่นน้ำกับคุณพ่อเขานะคะ
You and I know you ain't about that life.
Drop with me now. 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 Drop with me now.
ทุกคนคะตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ยาเรนยังไม่ได้ทานอาหารเย็นเลยพอดีมีแขกนะ มีเพื่อนนะคะ มาแถวที่แคมปิ้งนะคะ แล้วเขาก็มาเจอเราเขาก็เลยมานั่งคุยกันเพลินจนแบบใกล้จะ3 ทุ่มแล้วทุกคนยังไม่ได้กินอาหารเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาตำแตงนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ทานนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตำแตงกันนะคะ คลิปนี้น่าจะต้องปิดกันไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขอตัวไปแบบรีบทำอาหารรีบทานนะคะ จะได้เข้านอนนะคะ วันนี้เหนื่อยนะคะ ทุกคน ยังไงคลิปนี้ยาเรนต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย